จอดไว้เกือบเดือนทุกคน เปิดมาอีกที น้ำมันทูทีไหลนองเลย หายเกลี้ยงตับ เออ แต่มันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะ อ๋อไม่ใช่เกียร์ว่างอีก ดูเลย แกนเกียร์ก็รูด เออ มีแต่พังกับพัง โอ้ย เบาไงเนี่ย
หมุนไป
หมุนขึ้น
หมุนไปทางโน้น
เนี่ย
หมุนไปหมุนไป หมุนอีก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 พอ
เจ็ด ยังเอาอะครับ ป๋อมแป่งฮะ โนวาก็สอนสองได้นะ